สงครามเก้าทัพ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ได้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นพระนครหลวงใหม่ ก็ได้มีการทำศึกอยู่หลายครั้ง แต่ครั้งสำคัญที่สุดที่เรียกว่าศึกเก้าทัพ เกิดขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2328 หลังจากที่พระองค์ได้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นพระนครหลวงใหม่ได้3 ปี
เหล่าขุนพลและเหล่าทหารกล้าของข้าเอ๋ย บัดนี้เราได้ทำสงครามขยายแผ่นดินยึดเมืองรอบข้างเอาไว้ได้หลายเมืองแล้ว เมืองต่อไปที่เราจะยึดให้กลับมาเป็นเมืองขึ้นของเรานั้นคือกรุงรัตนโกสินทร์ที่เพิ่งสถาปนาเมืองขึ้นใหม่ เราจะทุ่มกำลังพลทั้งหมดที่มีอยู่ไปบดขยี้ไอ้พวกชาวสยามให้ย่อยยับไม่มีชิ้นดีเพื่อให้ราชวงศ์อลองพญาของเรานี้ได้ยิ่งใหญ่เหมือนพระเจ้าบุเรงนองผู้ชนะ10 ทิศในอดีต
โดยพระเจ้าปดุงผู้เป็นอาของพระเจ้าจิงกูจาได้ขึ้นครองราชย์ใหม่ มีราชธานีว่าอมรปุระ หลังจากได้ปราบปรามเมืองอื่นๆไว้ได้โดยเรียบร้อยแล้ว ก็คิดกำเริบหมายปราบปรามเมืองไทยให้เป็นเมืองขึ้นอีกต่อไป จึงได้กรีธาทัพเป็น9ทัพด้วยกำลังพล 144,000 คน โดยแบ่งออกเป็น9ทัพเข้าตีกรุงรัตนโกสินทร์เมืองหลวงของไทย5ทัพเข้าตีทางภาคเหนือ2ทัพเข้าตีทางภาคใต้2ทัพมีพระเจ้าประดุงเป็นทัพหลวง ทั้ง9ทัพเข้าบรรจบกันยังกรุงรัตนโกสินทร์
มีข่าวด่วนพระพุทธเจ้าข้า มีข่าวด่วนพระพุทธเจ้าข้า มีข่าวด่วนพระพุทธเจ้าข้า
มีข่าวด่วนอะไรหรือเจ้าต้องรีบว่ามา
พระเจ้าประดุงกษัตริย์ของพม่าได้กรีธาทัพด้วยกำลังพลเรือนแสนหมายเพื่อจะตีเอากรุงรัตนโกสินทร์พระพุทธเจ้าค่ะ
เรื่องนี้ข้าต้องนำความไปกราบทูลให้ท่านพ่ออยู่หัวทราบโดยเร็ว เจ้าจงรีบนำข่าวนี้ไปประกาศทั่วเมืองให้ผู้คนได้ทราบเสีย ขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้า กองทัพที่พระเจ้าประดุงยกทัพมาในครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าทุกทัพที่เคยยกเข้ามาตีสยามประเทศของเราขอพระองค์ทรงพิจารณาและจัดทัพออกรับศึกนี้ด้วยพะยะค่ะ
ด้วยรูปการเป็นแบบนี้เราคงหลีกเลี่ยงศึกครั้งนี้มิได้เสียแล้ว ดังนั้นพวกเราชาวสยามทุกคนทุกหมู่เหล่าจงมารวมกันรับศึกเก้าทัพนี้เถิด
กำลังพลน้อยกว่า แต่จะต่อสู้เอาชนะพม่าฝ่ายกำลังพลมากกว่าให้จงได้ โดยยุทธวิธีอันชาญฉลาดของพระองค์คือ 1. ให้จัดทัพออกไปต่อสู้กันนอกเมืองหลวง ผิดไปกับการรบครั้งก่อนๆที่ผ่านมา 2. ให้ดักสกัดรบกับพม่าที่จุดสำคัญของภูมิประเทศ เช่น ตามช่องเขาหรือตามข้ามแม่น้ำลำคลอง 3. ให้พยายามตัดกำลังเสบียงอาหารและยุทโธปกรณ์ที่จะผ่านเข้ามาเป็นสำคัญให้มากที่สุดที่จะมากได้ โดยแบ่งออกเป็น4ทัพ
กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถตอนนี้เรามีกำลังทหารอยู่ในบัญชีเท่าไหร่
เวลานี้เรามีทหารอยู่ในบัญชี 50,000 คนพระเจ้าค่ะ แต่ถ้าหากส่งให้เกณฑ์เพิ่มคงได้ประมาณ 60,000 คน
มิได้ต้องเกณฑ์ให้ได้ 70,000 คนขึ้นไป
พระเจ้าค่ะ
กองทัพที่1ให้กรมพระราชวังหลังกรมหลวงอนุรักษ์เทเวศพระราชนัดดาเป็นจอมพลถือพล 15,000 คนไปตั้งรับชั่วคราวไม่ให้ข้าศึกรุกล้ำเข้ามาที่เมืองนครสวรรค์ กองทัพที่2ให้กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถพระอนุชาธิราชเป็นจอมพลถือพล 30,000 คนไปตั้งรับที่ลาดย่าเชิงเขาบรรทัดแขวงเมืองกาญจนบุรีเพราะเป็นที่กันดารจะส่งเสบียงอาหารลำบากมีป่าไม้อุดมสมบูรณ์สามารถทำกระสุนปืนด้วยไม้ยิงข้าศึกได้กองทัพที่3ให้เจ้าพระยาธรรมากับพระยายมราชเป็นแม่ทัพถือพล 5,000 คนไปตั้งรับที่ราชบุรีเพื่อรักษาทางลำเลียงเสบียงอาหารและยุทโธปกรณ์ของกองทัพที่2และดักโจมตีพม่าที่มาจากทวายและทางภาคใต้จนสามารถเอาชัยชนะพม่าได้เช่นกันกองทัพที่ 4 คือกองทัพหลวงของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชตั้งรับอยู่ที่กรุงรัตนโกสินทร์ถือพล 20,000 คนเพื่อป้องกันพระนครและเป็นกองหนุนถ้าหากมีศึกหนักทางไหนจะยกพลไปช่วยทางนั้นกองทัพพระเจ้าประดุงยกพลโดยมีเหงียนวุนแมงยีมหาทินชองเป็นแม่ทัพถือพล 11,000 คน ตั้งทัพอยู่ที่เมืองมอตมะ เป็นทัพหน้ายกมาตีกรุงรัตนโกสินทร์ ยกพลเข้ามาผ่านทางพระเจดีย์3องค์ เข้าเขตเมืองหน้าด่าน แขวงเมืองกาญจนบุรี ตีค่ายน้อยใหญ่จนมาถึงทุ่งลาดหญ้า
เหล่าทหารกล้าแห่งสยาม ข้ากรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหราชมาช่วยแล้ว ทุกคนจงบุกสู้อย่าได้ถอย เพื่อปกป้องแผ่นดินไทยผืนนี้ไว้ให้ลูกหลานเรา ทุกคนจงสู้ สู้ข้ามัน บัดนี้ทัพข้าศึกได้ถอยไปตั้งค่ายอยู่ที่ช่องเขาสะเดาด้านล่างแล้ว ดังนั้นยุทธภูมิทุ่งราชย่านี้ เราจงรักษาฐานที่มั่นนี้ไว้ให้ดี และเราจะตัดเสบียงของกองทัพมัน เมื่อไหร่ที่เสบียงพวกมันหมด เราจะยกพลทั้งหมดเข้าตีมันให้แตกพ่ายแล้วออกไปจากแผ่นดินสยามของเราในที่เดียว กลศึกของกรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถช่างไร้กาจนักแต่เรามีทางแก้กลศึกนี้เมียนบุญแมงยี
พระเจ้าค่ะ
ข้าจะให้เจ้านำทหารช่างไปสร้างหอให้สูงๆเทียบค่ายของศัตรูและเอาปืนใหญ่ที่เรามียิงระดมใส่ค่ายกรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถให้หนักแล้วจากนั้นก็นำกองทัพทหารหารทั้งหมดบุกเข้าไปตีค่ายของกรมพระราชวังบวรตัดหัวทหารในค่ายสยามนั้นให้หมดเท่านี้เราก็ชนะแล้ว
ยิงจงยิงเข้าไปให้พวกสยามได้ตายกันไปหมด
ในเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้เราก็ต้องสู้แบบลืมตายถวายชีวิตให้กับแผ่นดินแล้วเราทหารหาญของข้าพวกเจ้าต้องรีบนำปืนใหญ่ออกไปนอกค่ายเอาไปไว้ใกล้ๆกับค่ายของข้าศึกให้ระยะการยิงของปืนใหญ่สามารถยิงปืนใหญ่ของข้าศึกได้พอดีเราจะทำการเอาไม้มาทำเป็นกระสุนปืนใหญ่เพราะพื้นที่แถวนี้อุดมสมบูรณ์นัก
ถ้าทำการแบบนี้ก็เท่ากับฆ่าตัวตายนะพระเจ้าค่ะ
ถ้าใครกลัวตายก็จงอยู่แต่ในค่ายนี้เราจะออกไปรบกับพวกพม่าเอง
พวกเราไม่กลัวตายไปตายให้เป็นเกียรติแก่แผ่นดินไทยที่พวกเรารักกันเถอะ
เมื่อฝ่ายของกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถได้ทำการตีค่ายและหอคอยปืนใหญ่ของเมียนหุ่นแมงยีแตกพ่ายไปก็ทำให้กำลังใจทหารเพิ่มมากขึ้น
เพราะการวางแผนที่ยอดเยี่ยมของพระเชษฐาเราจึงทำให้เราได้รับชัยชนะในครั้งนี้
พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงเป็นห่วงพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถที่ทุ่งลาดหญ้าจึงทรงยกทัพหลวงจากพระนครไปช่วย
ขอให้พระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ และเหล่าทหารกล้าแห่งสยามประเทศจงมีชัยแก่ศัตรู
เมื่อทหารพม่าเห็นก็ไม่กล้าออกจากค่ายมาบุกเมื่อกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเห็นสถานการณ์เป็นแบบนี้จึงทำตามแผนที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้ทำการวางแผนไว้โดยส่งพระองค์เจ้าขุนเนนแต่งเป็นกองโจรดักปล้นเสบียงฝ่ายพม่า ด้วยกำลังพลน้อยกว่ากลับทำให้ข้าศึกที่มีกำลังพลมากกว่าเสียขวัญรวมตัวไม่ติด ตั้งตัวไม่ทัน ทำให้พระเจ้าประดุงต้องออกคำสั่งถอนทัพกลับไป
สงครามเก้าทัพในครั้งนี้ที่เราชนะได้เพราะความสามัคคีและรักบ้านเมืองของเราทุกคนแผ่นดินไทยต้องเป็นของคนไทยอย่าให้ใครมาเอาแผ่นดินเราไปเราจงร่วมใจสามัคคีกันปกป้องแผ่นดินเกิดของเราไว้ให้ลูกหลานชาวไทยของเราสืบไป
สวัสดีครับคุณลูกค้า คุณกำลังตามหาอะไรอยู่หรือเปล่า
ดูธรรมะธัมโมมั่งดี
ว่าไงนะ บอกว่าอย่าขอหมอลำ